ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Red Haze หรือว่าหมอกสีแดงก็เป็นเกมแนว rpg Maker นะครับ เนื้อเรื่องน่าจะมืดมนมาก เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งครับที่ติดยา ดูขนาดเมนูเริ่มเกมยังเป็นคำว่า inject ครับ น่าจะหมายถึงการฉีดยาเข้ากระแสเลือดนั่นเอง ก็ผมยังไม่รู้เนื้อเรื่องลึกๆของเกมนี้นะครับว่าจะสื่อถึงอะไรหรือว่าอะไรยังไงกันแน่ อาจจะเป็นเกมที่เข้าใจยากเกมหนึ่งก็ได้ครับ เกมนี้เป็นเกมสั้นๆเท่านั้นเอง แต่ว่ามีหลายฉากจบมากๆครับ ได้ยินมาว่ามีถึง ยี่สิบเจ็ด ฉากจบครับ แต่ละฉากก็จะไปในเส้นทางที่ต่างกัน แล้วก็อาจจะเล่าเรื่องต่างกัน เพราะฉะนั้นการเล่นรอบเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ไม่รู้เรื่องราวมากพอครับ ต้องเล่นหลายๆรอบด้วย ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะรู้เรื่องอะไรบ้างครับ แต่ว่าก็จะลองดู อ้อ แล้วก็ขอเตือนก่อนเลยครับว่าสำหรับเด็กๆนะครับที่ดูเกมนี้อยู่ เกมนี้อาจจะมีคำหยาบคายนะครับ เพราะว่าตัวละครของเราพูดจาหยาบมาก และเนื้อเรื่องมันก็อาจจะมีเนื้อหา สิบแปด บวกด้วยที่มันเขียนอยู่ในเกมนะ ถ้ามีผู้ปกครองนั่งอยู่ใกล้ๆ แนะนำให้เบาเสียงหรือว่าใส่หูฟังดูจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะโดนดุเอานะ ให้เข้าใจว่าตัวละครเรามันพูดคำหยาบครับ แต่ว่าอะไรที่ไม่ดีก็อย่าทำตามแล้วกัน โอเค เรามาลุยกันเลยครับ ฉีดยา โอ้โห ก่อนเล่นเกมนี้สามารถปรับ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 ได้ <laughs> ปรับปรับปรับเลยทีเดียว จงจำไว้ นี่คือเกม Horror เพราะฉะนั้นอย่าขโมยประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจของคุณไป เกมนี้เหมาะสำหรับการเล่นในที่มืดและเงียบสงบ และใส่หูฟังด้วยจะดีมาก Red Haze จะไม่จบเมื่อคุณเล่นมันจบเพียงแค่รอบเดียว เกมนี้ยังมีอีกมากมายหลายฉากจบด้วยกัน การได้รับเพียงแค่ฉากจบเดียวนั้น อาจจะโชว์ให้คุณเห็นเนื้อเรื่องเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมเต็มทั้งหมด จงปล่อยให้มันโชกโชนตัวตนของคุณ พวกเราเฝ้ามองคุณอยู่ และจะตัดสินคุณ โอ้
Once there was a girl.
กาลครั้งหนึ่ง ได้มีสาวน้อยคนหนึ่ง
She was a drug addict.
เธอเป็นสาวน้อยที่ติดยา
My name is Roquette.
ชื่อของฉันคือล็อกเก็ต
twenty-three years old, was kicked out of bed and home the moment I turned eighteen.
อายุ ยี่สิบสาม ปี และถูกไล่ออกจากบ้านที่ซุกหัวนอน ตั้งแต่อายุครบ สิบแปด
I got by for a while, clinging to overzealous boys with a deep pocket to fight off their own loneliness.
ฉันใช้เวลาสักพักหนึ่ง ไปอยู่หากินกับผู้ชายหลายๆคนที่มีกระเป๋าตังค์หนาที่พ่ายแพ้ให้กับความโดดเดี่ยว ก็คือน่าจะหมายถึงขายตัวนะครับ อะไรอย่างนั้นให้กับผู้ชาย
But my need for rocks and apparent desperate demeanor led to them throwing me out like trash.
แต่ว่าฉันก็ต้องการยามาก ซึ่งในเกมนี้เรียกร็อก ร็อกแปลว่าหินน่ะ ใช้ในการเรียกยาเสพติดนะครับ แต่ว่าฉันก็ต้องการยาเสพติดมาก และสุดท้ายมันก็สิ้นหวัง พวกเขาก็ทิ้งฉันเหมือนกับขยะ
Moving on to supposed greener fields, <laughs> pretending like they're not going to ogle and fuck girls other than the ones they're dating.
ฉันมักจะนึกถึงทุ่งหญ้าสีเขียว และแกล้งเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ส่งสายตาหวานหาผู้หญิงคนอื่น หรือว่าจะไม่ไปซ้ำกับผู้หญิงคนอื่น นอกจากผู้หญิงที่เขาคบด้วย หมายถึงยัง ไง
And they call me trash.
และพวกเขาก็เรียกฉันว่าขยะ
I've come to get by in the shitholes of society.
และฉันก็ได้มาถึงจุดที่เน่าเฟะของสังคม
The abandoned, the rotten, the decayed.
ที่ที่ถูกทิ้งร้าง เน่าเหม็น และเหนียวเหนอะ
And life's been good. I got hooked up with a clocker by the name of Auntie G.
ชีวิตที่นี่ก็ดีนะ ฉันได้มาอยู่กับคนคนหนึ่งชื่อว่าอันตี้จี ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า hook up ตอนนี้แปลว่าอะไร
She provided the rocks, and I...
เธอเป็นคนหายามาให้ฉัน และฉัน
Well,
ก็
I did what I had to do.
ฉันก็แค่ทำสิ่งที่ฉันต้องทำ นั่นแหละนะ เอาโห เริ่มมาอย่างล็อก
Fuck!
Fuck เต็มหูเลย fuck
Motherfuck this spoon! Fuck it right into Cthulhu's embezzle asshole!
ยัดแม่ ไอช้อนนี่ น่าจะยัดตูด น่าจะเอาช้อนนี่เนี่ย ยัดไปในตูดของชูทลูนะ ชูทลูนี่คือตัวอะไร ปีศาจเหรอ
There. Easy now.
เอาละ นี่แหละ
Easy.
เย็นขึ้นหน่อย ใจเย็นขึ้นหน่อย
My last boost.
อ่า นี่อันสุดท้ายแล้ว
Motherfuck of shit! I'm going to have to see Auntie G again, aren't I?
เย็ดแม่ ฉันต้องไปหาแอนตี้จีอีกแล้วเหรอเนี่ย ใช่ไหม
Auntie G is still pumping, right?
แอนตี้จีเนี่ยกำลังยังคง pumping อยู่ pumping นี่คืออะไร ปั๊มน้ำเหรอ
I don't wanna go see that gutter slut <laughs> unless I really have to.
ฉันไม่อยากไปหาอีกะลีนั่นอีกแล้ว ไม่อยากเลย ยกเว้นจะจำเป็นจริงๆเนี่ย
But I really don't want to go back to the crack in a box again.
ฉันไม่อยากจะกลับไปอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ไม่อยากกลับเป็นเด็กไร้สาระอีกแล้ว
I'm not going back to being a buffer again.
ฉันไม่อยากจะกลับเป็นที่รองรับของมันอีกแล้ว
Never again.
ไม่เอาอีกแล้ว
Fine! I'm desperate!
ก็ได้สิ้นหวังแล้ว ยอมแล้ว
I'll go see Auntie G!
ฉันจะไปหาแอนตี้จี
<laughs> Look at me go.
ฮะ ดูที่ตัวฉันสิ
I'm such a chaser now.
ฮ่าฉันเป็นผู้ล่าแล้วตอนนี้
I don't have much to offer.
ฉันไม่มีทางเลือกมากนักหรอก
But I'm desperate.
แต่ว่าฉันสิ้นหวัง แล้ว
I'll visit Auntie G and see what I can do for some pebbles.
ต้องไปหาแอนตี้จี แล้วดูว่าเขาจะมีก้อนกรวดให้กับฉันบ้างไหม ก้อนกรวดอะไรวะ หมายถึงยาปะ ยาเสพติดนะครับ
Off to Auntie G's apartment I go.
ออกจากที่นี่แล้วไปที่อพาร์ตเมนต์ของแอนตี้จี แล้วฉันก็ออกไป โอ้โห เปิดเกมมาก็ epic แล้วครับ อย่างที่บอก โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องห้องหนึ่งที่เป็นห้องรกๆเก่าๆครับ มีอันนี้อะไรอ่ะ เข็มฉีดยาปะ เข็มกับช้อน ช้อนนี่ใช้ทำอะไรวะ ใสมากเลย อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ ช้อนเกี่ยวอะไรกับยาเสพติดพวกนี้อ่ะ ฉันใช้ยาเสพติดของฉันไปแล้ว ต้องการมากกว่านี้ อันตี้จีน่ะเป็นแหล่งที่ดีที่สุดที่หามันได้ นี่ฉันต้องไปหากับอีป้านั่นอีกแล้วเหรอเนี่ย ก็ถ้าหากเธอมี pepper นะ นี่อะไรกระดาษที่โต๊ะ ฉันเกลียดคุณคุณแม่ อีดอกเอ้ย ฉันเกลียดแก อีดอก <laughs> fuck fuck มันเป็นความผิดของแก ทั้งหมดนั่นแหละ ถ้าหากแกเห็นฉันตอนนี้แล้วก็คุณแม่ ก็คือชีวิตไม่ดีก็เลยโทษคุณแม่อะไรอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ ทางนี้ไปไหนได้ อ้าว ประตูล็อก สงสัยจังว่ามีอะไรอยู่ในนี้ อ้าว จะรู้ไหมเนี่ย แสดงว่าให้ออกไปทางนี้ป่ะ โอเค ผจญภัยในโลกกว้างครับผม เอ่อ ก่อนอื่นเลยขอบอกว่าประโยคในเกมนี้ค่อนข้างแปลยากนะครับ ตรงไหนที่ผมแปลผิดก็ขอโทษด้วย ภาษาในเกมนี้ค่อนข้าง next level เกินไป ซึ่ง skill ผมไม่พอ <laughs> แปลยากจริง แอนตี้จีอยู่ห้องไหนอะ ขวานี้ป่ะ ดูสิ อ้าว ทางนี้พาไปที่บันไดของ อพาร์ตเมนต์ complex มันล็อกอยู่ตอนนี้ fucking A คืออะไรวะ ต้องไปหากุญแจเลื่อนสักอย่างอยู่ โอเค ห้อง สองศูนย์หนึ่ง ครับ เข้าได้ฮะ โอ้ ห้องนี้ขาวสว่างสดใส มีอะไรอยู่ด้วยไหม ตรงนี้ อย่างน้อยห้องนี้ก็ใส่ขยะไว้ในถุงนะ เหมือนว่าวันนี้จะแดดแรงนะ ในโลกปกติข้างนอกนั่น อยากให้อีกข้างนอกนั่นน่ะโดนแสงแดดเผาตายให้หมดเลย ได้เหรอ อ๋อ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรคิดไปเองมั้ง นี่ถังอะไรอ่ะ อ้าว จุด save เหรอ จัดไป save สิครับ สองศูนย์สอง ห้องใครวะ เข้าทุกห้องแล้ว เฮ้ย มีกระดาษอยู่ มีอะไรตกอยู่ด้วย ยาปะเนี่ย มีใครบางคนทิ้งใบสั่งยาของเขาไว้ตรงนี้ อ่า มีช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย ครั้งหนึ่งที่ฉันเคยอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้ และฉันก็ได้กลับมาที่ห้องนี้ หลังจากผ่านไปหลายปี และก็ดูว่าที่นี่มันเปลี่ยนไปมากแค่ไหน ตอนนี้ที่นี่ก็งดให้บริการไปแล้ว กลายเป็นที่อยู่ของไอ้พวกจรจัด พวกติดยา กลายเป็นที่อยู่ของใครก็ได้ไปแล้ว มันก็น่าอายที่มันกลายเป็นอย่างนี้ มันเหมือนกับว่าส่วนหนึ่งของฉันเนี่ยได้รับการคุกคามเลย ฉันคิดว่าไอ้สิ่งที่พวกเขาพูดกันเนี่ยก็ถูกต้องนะ ความไม่รู้น่ะก็คือความสุขในบางครั้ง บางเรื่องไม่รู้ก็ดีกว่า ถูกต้องครับ อะไรอ่ะ กล่องสักอย่างหนึ่งกล่องกระดาษปะ ฉันไม่อยากจะสำรวจมัน กล่องของใครไม่รู้ โอเค ออกไป เราต้องไปไหนล่ะ ซ้ายเหรอ สองศูนย์สี่ โอ้โห ห้องนี้น่ากลัวแฮะ มีอะไรบ้างดูซิ พระเจ้า เลเวลของอ่าผู้คนบางส่วนจะนอบน้อมให้กับ และฉันก็ได้ค้นพบว่า ฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าจะเรียกเขาว่าเป็นมนุษย์ได้หรือเปล่าเนี่ย ไอ้พวกนี้เหมือนกับหนูมากกว่า ดิ้นรนอยู่ในกองขยะ สร้างบ้านอยู่ในความมืดมิด อยู่ในเมืองร้าง อยู่ใน อยู่ในสังคมที่ถูกทิ้ง อาจจะบ้าไปแล้วก็ได้พวกนี้เนี่ย มีแต่เชื้อโรค และตอนนี้พวกมันก็ขุดโพรงเข้าไปอยู่ในกำแพงนั่น หวังว่าจะเรียกบริษัทกำจัดปลวกมากำจัดไอ้พวกนี้ออกไปได้นะ ไอ้บ้าเอ้ย อืม เข้าไปเลยดีไหมเนี่ย รูหนู ฮะ มีรูใหญ่ที่กำแพง ดูเหมือนว่าจะเป็นรูที่คนจรจัดทิ้งเอาไว้ บางทีในนี้เนี่ยอาจจะมีบางอย่างเจ๋งๆอยู่ก็ได้ ลองไปดูหน่อยไหม จัดไป เอ้า ไม่เห็นมีอะไรเลย เออ ทางเข้าต่อไหม ไม่มีนี่ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เหมือนได้ยินเสียงบางอย่างปะ เอ๊ะ ออกนะ ไม่มีอะไรนี่ ฮะ สวัสดีล็อกเก็ต เมื่อกี้พูดว่า เมื่อกี้มีเสียงพูดว่า สวัสดีล็อกเก็ต ใครวะ หลอนแล้ว กลับห้องนอนค่ะ หนูขอโทษ save เลย save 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 ได้ไฟล์เดียวได้เกมบ้านี่ โอ้ เลวร้ายที่สุด กลับบ้านนอนค่ะ แล้วให้ไปไหนแอนตี้จีแม่งอยู่ไหนวะ ออกซ้ายได้ไหม อยู่ๆก็หลอน ล็อกครับ สงสัยจังว่ามีอะไรอยู่ในนี้ ห้องตัวเองนะเฮ้ย ฮะ ข้างนอกมืดแล้ว ตอนแรกมันมีแสงใช่ไหมตอนเริ่ม โซนเอานี่แปลว่าบังปะวะ ไม่แน่ใจนะ อุ้ย มันมืดเท่าเดิมหรือมันมืดกว่าเดิมวะเนี่ย สองศูนย์หนึ่งสว่างไหม มืดเหมือนกัน เฮ้ยกุญแจ โอ้ กุญแจ ไม่ใช่ของฉัน แต่ว่ามันวางไว้ตรงนี้ ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นของใคร เอาไปด้วยไหม แน่นอนครับ ได้กุญแจมา ฮึบย่า วิ ตกใจหมด เฮ้ เหมือนทางเดินมันยาวขึ้นป่ะ ตอนแรกมันเป็นประตูนี่ เฮ้ย แก เอา มัน ไป ก็เอาไปแล้วอ่ะ มันวางอยู่ไม่รู้ของใคร ฉันใช้กุญแจกับประตูนี่ โอ้โห เมื่อกี้มีพี่ช่างแอร์คนหนึ่งเดินลงบันไดไปครับ เกมนี้น่ากลัวกว่าที่คิดนะเนี่ย มัน ไม่รู้อ่ะ มันให้ความรู้สึกไม่สบายใจกับบรรยากาศเกมนี้ครับ ล็อกเฉย อยากให้ลงไปใช่ไหม ห้องน้ำชายไม่น่าเข้าได้ด้วยครับ <laughs> เอ๊ะ ทำไมวิ่งไม่ได้แล้ว มีเหนื่อยเหรอ บันไดนำไปสู่ชั้นแรก ไป โอ้โอ ชั้นแรกกันมา เซฟ ฮ่าฮ่าฮ่าทางเดินซิ
Custodian holds
มันกี้พูดอะไรวะ คีคีป่ะ กุญแจเหรอ ไม่เกี่ยวมั้ง ประตูล็อก สังเกตที่ประตูแล้วมีบางอย่างอยู่ อ่านไหม อ่านครับ จงระวัง ใครก็ตามที่ก้าวเท้าเข้าสู่ในห้องนี้ จะได้รับคำสาปที่รุนแรงมาก รุนแรงที่สุด ช่างมัน ยังไงมันก็เปิดไม่ได้ครับ มันล็อก มันล็อก ประตูล็อก ขวา
Don't let him see you. Don't let him hear you.
อะไรของมันวะเนี่ย ฉันทำความสะอาดได้ดีเหรอ ทำดีมาก มีไลท์ ฉันชอบเหรอ แปลยังไงวะเนี่ย แต่ว่าอพาร์ตเมนต์นี้มันตายแล้ว และฉันก็ควรจะตาย ฉันทำที่นี่เป็นบ้าน ฉันทำความสะอาดบ้าน What the fuck ลาโบ โอ้โอ อะไรอะ เฮ้ ผู้คนอาศัยอยู่ที่บ้านด้วย พวกเรา ตัวฉันยินดีต้อนรับ พวกเขากรีดร้อง ฉันเจ็บปวด ทำร้ายพวกเขา ไม่มีผู้คนอีกแล้ว ฟัด หมายความว่าไง เฮ้ย น่ากลัวมากครับ แต่ว่าผมพยายามทำเป็นไม่กลัวแล้วก็เดินต่อไปนะ ซาวแม่ง อะไรอ่ะ เข้าไป อย่าไปกลัว มีกระดาษอยู่ ผู้หญิงในห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งสวยมาก เธอยินดีต้อนรับเข้ามา เธอพูดสิ่งที่สวยงาม แล้วก็ถอดกางเกง รู้สึกดีเป็นบ้า อ่า เหมือนกับแม่ฉันเลย และสาวคนนั้นก็ไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว ฟัด โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ เลิกเล่นทันไหมครับ เลิกเล่นทันไหม เหนื่อยได้ด้วยว่ะ โอ้ อุ้ย มันมาข้างหลังเมื่อกี้ อะไรอะ มีศพอยู่ปะ ใช่แน่เลย โอ้ เยี่ยม เกมแม่งน่ากลัวเกินไปนะ เฮ้ยมันอยู่ขวา มันอยู่ขวา มันอยู่ขวา อัพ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 อะไรอะ ผงซักฟอก เอาว่ะ น่าจะเอาไปใช้สักอย่างได้ มันมาทางซ้าย มันมา มันมาอย่า อย่า หนีแล้ว โอ้ รอดเว้ย จุกได้ จุกได้ เอา รอดได้ไงวะเนี่ย ไม่รู้แต่รอดมาแล้ว หนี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 ไม่อยู่ห้องนี้แล้ว ไม่อยู่ห้องนี้แล้ว กลับบ้านกลับบ้านกลับเฮ้ยกุญแจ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  กุญแจปะ เอาถังลงไปยังไงอะ ต้องอ้อมนี่ นี่ไงกุญแจ เอามาสิ ไม่อ่านแล้วอู้เฮ้ยอ้า อ้าอย่าไอ้เหี้ยอยู่นี่เลยเหรออย่าดิอู้แม่งวิ่งตามด้วยจุกจุกจุกจุดเดิมจุกจุดเดิมไม่ทัน โอ้ น้ำตาจะไหลขอแชร์เฮ้ยไม่ตายวะโดนขัง เฮ้ยมัน น้ำตาจะไหลจริงๆน่ากลัวมากอะครับ โอ้ เฮ้ยมือ แก อะไรอะ
Why?
ทำไม สวัสดี
Would you like to play a game?
แกชอบเล่นเกมไหม ชอบ
Oh, how
โอ้ น่าประทับใจจริงๆช่างน่ายินดี
This first game is
นี่คือเกมแรกเกมง่ายๆ
Find me.
ตามหา ฉัน โอ้ ฮะ เฮ้ยนี่ เอากลายเป็นเกม เอฟ พี เอส เฉยโอ้ โอ้โห นี่นี่นี่ประตูประตูประตูอุ้ยเวียนหัวมาแม่งเกม rpg Maker ทำงี้ได้ด้วยเหรอวะ อ่า หูเขาวงกตกันมา เล่นเกมกันมา เพื่อความน่ากลัวใช่ไหมเลยทำเป็น เอฟ พี เอส
Sixty
สี่หกสิบวินาที อะไร นับเวลาอะไร ขวาละกัน จังหวะนี้ โอ้โห รู้สึกมันไม่ลื่นเลยฮะ ทางตันปะเนี่ย ไม่ตันแล้วครับ ไม่ตันแล้ว จังหวะนี้มันต้อง โอ้โห ตันแน่ๆเลยครับ เลี้ยวซ้ายแล้วกันครับผม ตามหาเจอแล้วจะได้อะไร หกสิบวินาทีด้วยนะครับ มา มีเวลา หกสิบ วิ ในการที่จะทำใจก่อนจะโดน Scream of Pain แห่ข้างๆหู หลับตารอได้ไหม รอสิบหกสิบ thirty second สามสิบวินาที อยู่ไหนวะ วิ่งแล้วนะ อุ้ยมันหันหน้าเร็วก็ไม่ได้ครับ แม่งต้องรออู้อย่านะ เอ็งอยู่ไหน หลับตารอแล้วสิบวิกูจะหันหน้าใส่กำแพงแบบนี้ เอ้ยเอานะ เดี๋ยวสิบวิเองอะเดินวนที่เดิมชัดๆเลย เออ แก หาฉันไม่เจอ งั้น ขอฉันเป็นคนหาแกเองละกัน ไม่เอาเว้ยหนีแล้ว เออ ไม่เอา อย่ามาหากัน ไม่ต้องมาหาเลย โอ้เฮ้ย เอาตัน เย็ดแค่ มีตันกันด้วยเหรอ ไม่น่ารอดครับจุดจุดนี้ <laughs> ฉันมาหาแกแล้ว เฮ้ยไม่จบอีกเหรอ นึกว่าตายหลายรอบแล้วนะ ก็ยังได้ก็ยังได้ <laughs> แก เจอแกแล้ว แกกลับมาแล้ว ฉันแค่อยากให้แกมีความสุข มีความสุขมากๆค่ะ การมีความสุขมันคือ หน้าที่ค่ะ
I sat in the corner for a long time.
ฉันนั่งอยู่ที่หัวมุมในห้องนั้น มันนานมากเลยล่ะ เป็น เวลานานมาก
It was nice there.
มันเป็นที่ที่ดีนะ
My eyes itched,
ฉัน
so I scratched them.
ฉันเริ่มคันตาของฉัน และฉันก็จะเริ่มข่วนข่วนคันคันเกาๆมัน
I felt happy.
ฉันรู้สึกมีความสุขจัง
The happiest I've ever felt.
รู้สึกดีที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อะไรวะเนี่ย
I felt over my body.
ความรู้สึกครอบงำตัวของฉัน
I was new woman.
ฉันได้กลายเป็นคนคนใหม่
It was comfort, feel it
มันเป็นความรู้สึก
wiggling inside.
ที่สบายมาก รู้สึกดีเข้ามาจากข้างในเลย
I wrote myself.
ฉันทำลายตัวของฉันเอง
Someone come. I scared.
มีใครสักคนมา และฉันหวาดกลัว
Scare them.
ฉันหวาดกลัวพวกเขา
I like
ฉัน
here.
ชอบที่นี่
No
ไม่
pain.
ไม่มีความเจ็บปวด
My sense grow.
ความรู้สึกของฉันหายไปเหรอ โกลนี่ โกลคืออะไร งง
I grow.
ฉันโกร ฟัด
Happy, no sad.
มีความสุข ไม่เศร้าอีกแล้ว กลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ
Lick, feel.
ลีกฟิล
God knit.
แปลว่าอะไรอะ โคตรหลอน เกมมั่ง นี่ฉากจบ ฉากจบหนึ่งใช่ไหม นั่นแหละครับ แต่น่ากลัวมากเลยนะเกมนี้แม่งเป็นเกม rpg Maker เกมหนึ่งที่สร้างออกมาแบบ ห้าสิบบาทนี่คุ้มค่ามากครับบอกตรงๆ โคตรน่ากลัว ทำออกมาได้แบบ นำเสนอออกมาได้แปลกตาดีครับ ไม่เคยเห็นเกมแบบนี้เหมือนกัน ก็ พูดไม่ออกอะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ แล้วทำไมเราถึงกลายเป็นแบบนั้น เราคงหาคำตอบไม่ได้ในตอนนี้ ยังไงก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ และนี่ก็เป็น จบ part แรกตรงนี้ก่อนดีกว่านะ อาจจะมาเล่นใหม่ในคราวหน้า ถ้ามีความกล้ามากพอ แต่จริงเกมนี้มันน่ากลัวเกินไปไหม คือมันรู้สึกเหมือนไม่อยากเล่นอีกแล้วอะ เข้าใจป่ะ โอ้ ไม่อยากคิดเลยว่าถ้าเจออย่างนี้อีกยี่สิบกว่ารอบนี่แบบ ปวดหัวเลยนะ นี่เป็นแค่หนึ่งในฉากจบเท่านั้นเองครับ โอ้โห ซึ่งไม่เข้าใจในเรื่องเกมเลยนะ โอ้โห I hope you surprise ด้วย ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเกมณจุดนี้ขอบคุณที่เล่น Ending P of ten คุณได้รับหนึ่งจากยี่สิบหกฉากจบแล้ว มียี่สิบเจ็ดไม่ใช่เหรอมันเขียน ทำไมยี่สิบหกอ่ะ แสดงว่าอาจจะมีฉากจบลับซ่อนอยู่หรือเปล่า ยังมีประสบการณ์อีกมากที่คุณยังไม่สัมผัสใน Red Haze ได้โปรดเริ่มใหม่ เด้งออกจากเกมกันมา ก็เอาเป็นว่า part นี้เราพักก่อนนะครับ ให้ผมไปเตรียมตัวเตรียมใจ มาเจออะไรที่สยองขวัญก่อน รอบนี้ไม่ได้เตรียมมานี่แบบอย่างหลอนอะ <laughs> ไม่ไหวจริง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย